สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาล็อกหน้าจอคือให้มันพักผ่อนบ้างนะครับ ก็คือพอล็อกหน้าจอหน้าจอมันก็จะมืดใช่ไหมครับ แต่ทีนี้เราสามารถที่จะตั้งเวลาได้นะครับ ว่าเราจะล็อกกี่นาที หรือเราไม่ล็อกเลย ปล่อยให้มันสว่างไว้อย่างนั้นนะครับ แต่การล็อกมันจะช่วย ประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะครับ นั้นให้เราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ฟันเฟืองนี้นะครับ แล้วไปที่จอแสดงผลและความสว่างนะครับ กดไปเลยนะครับ นี่นะครับตรง sleep นี่นะครับ ก็คือให้พักผ่อนนะครับ ก็ตอนนี้ก็คือผม ไม่ได้ตั้งไว้เลยนะครับ ไม่เลยเนี่ยก็คือจอมันก็จะสว่างมันจะไม่ดับเลยนะครับ ทีนี้เราไปตั้งกันนะครับ กดไปเลยนะครับ นี่นะครับ มีตั้งแต่ 15 วิ 30 วิจนถึง 10 นาทีนะครับ ผมเอาสัก 5 นาทีพอนะครับ เห็นไหมครับ พอเราตั้งแล้วเนี่ยนะครับ หลังจาก 5 นาทีนี่นะครับ ตรง sleep นี่นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการอัดวิดีโอนะครับ เราก็ไม่ต้องการให้หน้าจอมันดับใช่ไหมครับ เพราะมืดเราจะไม่เห็นอะไรนะครับ เราค่อยมาเปลี่ยนตรงนี้ใหม่นะครับ ตรง sleep นี้นะครับ เป็นไม่มีเลยนะครับ ถ้าตอนเราอัดวิดีโอนะครับ แต่ว่ายามปกติเราก็ต้องการให้มันพักผ่อนบ้างนะฮะให้มันนอนหลับบ้างนะครับ เราก็ต้องไปตั้งเป็น เนี่ยผมตั้งไว้ 5 นาทีนะครับ ตรงนี้นะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ